สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มาถึงศรีสะเกษแล้วครับ พ่อชิตาเตรียมผักไว้ให้
เดี๋ยวออกมาเป็นรถพุ่มพวง
มันเป็นรถพุ่มพวงเหรอ
นี่เด้พี่นนท์
โอ้ มีหลายอย่างหลายผักหลายแนว
เอาซื้อมาหรือว่า
ว่าเป็นร้านค้าตัวนี้
ตับ
เนี่ยริ้วซี่โครงตับไก่
ตับไก่ย่าง เนื้องัวย่าง เนื้อซี่โครง เมนูขาดบ่ได้
สีสันเลย
สีสันสดอีหลีครับมื้อนี้ เนื้องามอีหลี เนื้ออิหยัง เสือฮ้องไห้ ตับยน
บ่ทันได้เข้าใจได้ว่าหยังเขาค่อยเอิ้นว่า 30 กีบ
โอ้ ผ้าขี้ริ้วนี่งามแฮง
นี่พออีก เป็นหยังเขาเอิ้น 30 กีบ
สุดยอดครับมื้อนี้
มันมี 30 ริ้วที่เขาเอิ้น 30 กีบตัวนี้
อันนี้กะเพราเนื้อบ่ คั่ว คั่ว หอมอีหลี ถึงเครื่อง
แซ่บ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 
พ่อชิตาเดินทางมาฮอดก่อนครับ มาฮอดเห็น
แซ่บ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 
เห็นแต่
แซ่บ ลาบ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 
รถจอด
ลาบลาบลาบ
สุดตากวนนะวะ
ลาบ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  เอามันไปลาบลาบ เอาไปถอนขน
หัวหน้าทีมงานขี่ตุ๊กแป
รถพุ่มพวงคนมาขายของบ่ครับเนี่ย
ลูกอีนี่น้อยหลายหลาย เบิ่งซะก่อนเนี่ยคือ
ล้างแล้วครับ ล้างแล้ว
นั่นเวลาเสียแล้วมันสิมีชื่อผู้ขอบคุณเขาได้ดี เอากล้องมาถ่ายรูปไว้นำ
เอาแบบอันนั้นบ่ เอาจานถือไว้นี่บ่ ซิดมา
ซิดเต้
ซิด
คนครับ
เออ ซิดมาใส่ เมนูเนื้อครับ เมนูเนื้อ
มากินมันซอยจุ๊ด้วยเพิ่นนี่ ตับไก่ย่างซอยจุ๊
เห็นเนื้อมื้อนี้แหละ ว่าสิบ่กินเนื้อดิบแล้วครับ มันจั่งใดล่ะนี่
มันจั่งใดล่ะนี่
เนื้อมันสด หยุดมาหลายมื้อแล้วครับ สดอีหลีครับ ตัวนี้จีกจ้ำแจ่วขมๆ ตับก็สดครับ โอ้ ตับ สุดยอดเลยครับ เมนูสุกก็มีคือกันครับ
มีทั้งดิบทั้งสุก
เมนูสุก แจ้งพอดีครับ แดดกำลังแสงกำลังขึ้น กะเว้าห้อง สีสันโอ้สุดยอดเลยครับ ครัว
จะได้เฮียใส่กล้อง
ครัวแห้งๆ กะเพราเนื้อใบกะเพราหอมแห้ง
กินจะดิบหลายพี่น้องที่ต้มไม่ค่อย
กะเพราคุกกะเพรา
มื้อนี้บ่รีวิวให้เบิ่งบ่ พ่ออาชิตะ
ฮะ
รีวิว
ตับกัน
ยำตับ
หมูเลยนี่
ยำตับ
เปิดร้าน
เอาตับหมูตับไก่ โอ้นี่อันนี้ตับหมูจริงนะ
เพราะว่ามันก็เป็นแปลงๆซั่น
ตับหมูตับไก่ตับงัวมีเบิดครับมื้อนี้
ตำหุ้งบ่ ฮะ
เอาเลยดิ บ่หลับบ่นอนติพอ
ตับหมู
พ่ออาชิตะ รีวิวให้เบิ่งแหน่นี่จะค่ำนี่
โอ้ยเหี้ย
ไทยพยาธิเราก็กินได้
อันนี้เนื้อเสือ
รุดดังอึ๊บมาดิ
เสือ
ถึงเขาแล้วถามว่าเขานุ่มยังดี
นี่บ่ตับยอน
เอ้ย
ตับยอนกับตับนี่มันตับยอนตรงนี้นี่
ตับยอนมัน
โอ้อันนี้ยอนมันออกมา
นี่แหละเขาตับหวาน
ตับหวาน
แต่เป็นตับอันนั้นมันที่แบบ เป็นสีเป็นหูเป็นหูนะ ระดับแรกเนาะ
ครับ
คำหนึ่ง
บ่เอานั่นห่อบ่
นี่เด้ปั๊บ
ตรงนี้ตัวนี้ห่อนำเด้อเออ
เนี่ยอยากน้ำมา มับ มับมับ
ห่อสิกันเลยบ่ เจียวนี่ย่างแซ่บเลยได้เฮ็ดตรงนึงนี่หอมขนาด
โอ้ตาลิโตนพี่น้องอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
หวานบ่
เบิดเมืองมันเท่านั้นพี่น้องเลย
มันจะมีผักน้ำครับเนี่ยผักเสียบ กินผักน้
ผัดกะเพราเสียบข้าวผัดกะเพรา
หืม เฮ้ยสำนันเราก็แซ่บ
ำเนื้อต้องสดครับ คำว่าซอยจูนี่เนื้อต้องสดถ้ามือได้เนื้อบ่สดนี่
สุดยอดดีเนาะ
บ่ต้องซอย ติดมัน
เออมาฮอดแล้วได้ของเลยเนาะ
ติดมันนี่มันสิหอมเลยเนาะ
มัน ผู้ใดผู้มัก
ขอบคุณมากค่ะที่ส่งมาให้หนู
อุ้ยหนูขนาด
มีสันใน
สันใน
เดี๋ยวหนูแกะดูก่อนนะ
เหมาะสำหรับมันซอยจุนุ่ม
สันในนี่มันสินิ่ม
ไฟไปแล้ว
มันสิบ่
แล้ว
มันสิบ่ค่าแขวเนาะ สันใน
เฮ็ดแต่หลังบ้านนั่นล่ะ
งามบ่งามบ่
อะไรเนี่ย เดี๋ยวทีมงานหลังบ้าน เอ้า ใส่ออกมาหน้าบ้านได้ป่ะเนี่ย ใส่ออกมาหน้าบ้านได้ป่ะเนี่ย
เวลาหน้าบ้านเขาก็หันอีกข้างหนึ่ง
ป้าวัน
ฮะ
ไม่ใส่มาหน้าบ้านเขาเฮ็ดให้หลังบ้าน
นี่เตรียมผัดกะเพราครับ
เอา กับเวลามาหน้าบ้านเขาก็หันอีกข้างหนึ่ง
เนื้อติดมัน
บ่ได้เขาห้ามใส่มาหน้าบ้าน เพราะว่าเขาให้ใส่หลังบ้าน
เอาตอนนี้ก็เอาว่างไว้ก่อนเด้
คันเอามาหน้าบ้านนี่พูดผิดกฎหมายเลย
ตำรวจจับตำรวจเมื่อแล้วเขาบ่ญาติ
แจ้งพอดีครับ
เพราะว่าเฮ็ดให้หลังบ้านเพิ่นว่าเฮ็ด
มื้อแลงพอกันอยู่
มาหน้าบ้านเด็ดขาดเด้
วิทยาลัยเทคนิคอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ
รูปเล่าบ่ใช่เนี่ยรูปเล่าพร้อมเลย
ขวพริกเจ้าพริกแห้งเนาะ หอมหินเลย
มันมีกระเป๋ายังไงพ่อ
กะเพราแห้ง
หอม
มันกระเป๋าน้ำไปเขาไปซื้อกินไม่เฮ็ดแซ่บบ่เป็นเบิ่แล้ว เนาะ
บอกว่า ป้าวัน
ทีมงาน
ห้ามใส่
เราอยากไอ้ได้เฮ็ด
นี่ก็ตื่นแต่
ทีมงานขี้กระตือแป้
หลังบ้านล่ะ
กินยาไทยเรียบร้อยครับ
บ้านได้คำตอบด้วยเนี่ย30กีบไปยังเขาเอิ้น30กีบ
มันมี
แม่หนึ่ง
มันมีหลายกว่านั้นล่ะ
อันบอกแต่เขาเอิ้นให้มันคือมันหลายดิมันบอก
น้ำบ่ทวน
อืม
เขากาเอา
ครับ เดี๋ยว
อ๋อเด็กน้อยที่กินหยัง
พอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ มือแรงครับอยู่กันทรมครับ จังหวัดศรีสะเกษ
สังมากาลืมกัน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ